สวัสดีครับ ผมแสงอาทิตย์ เพชรเรืองศรีนะครับ วันนี้จะมารีวิวเหมือนเดิมนะครับ พระปิดตา <laughs> นะครับผมไปเรื่อยแล้วผม <laughs> พระปิดตาหลังแบบนะครับ รุ่นมหารวยหลวงปู่นิ่มนะครับ โชติธัมโมนะครับ ก็ไปเรื่อยเปื่อยแหละอันนี้เพราะว่าหลวงพ่อพัดผมงดเล่นไปงดเล่นนะครับ ช่วงนี้เพราะว่าหลวงพ่อสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ บางทีหลวงพ่อท่านอาจจะไม่ได้เสกนะครับ เสกหรือไม่ได้เสกหรือจะเสกนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับ ผมก็เลยงดนะครับ งดไปก่อนนะครับ ก็เลยหาเล่นพระนะครับ เล่นพระที่หลวงพ่อปลุกเสกนะครับ เอาง่ายๆนะครับเดี๋ยวมาดูข้างในกันเลยนะครับรายการนี้เป็น <coughs> โรยผงเหล็กน้ำพีนะครับเหล็กน้ำพีนะครับ เหล็กน้ำพีจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ จริงๆผมเช่ามา4 หรือ 5 องค์นะครับ แต่มีคนแบ่งไปหมดเลย ผมว่าจะมารีวิวนะครับ ไม่ได้รีวิวเลยเขาไปหมดเลยนะครับ ก็เหลือเหรียญเดียวนะครับ อันนี้ก็จะเก็บนะครับ อันนี้เป็นแร่เหล็กน้ำพีนะครับนี่เห็นไหมครับ เหล็กน้ำพีจังหวัดอุตรดิตถ์นี่ก็ถือว่านะครับ มีพุทธคุณในตัวอยู่แล้วนะครับเหล็กน้ำพีนะครับ เป็นแร่ที่มีพุทธคุณในตัวนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นยันหลังแบบนะครับยันหลังแบบ <coughs> อันนี้ผมต้องหาอะไรเนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะไม่ใช่ไหม <coughs> นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ อันนี้มะนะครับ มะอะอุนะครับ อันนี้อุนะยันเขาก็จะเป็นนะโมพุทธายะนะครับ อันนี้นะ อันนี้โม อันนี้ยะนะ อันนี้พุทธ นิทา ถ้าอ่านรวมก็จะเป็น มะอะอุนะโมพุทธ นี่นะ ทาตรงนี้ยะนะครับ มะอะอุนะโมพุทธายะนะครับ ยันก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่แขวนแล้วก็ท่องไปนะครับ <laughs> ท่องมะอะอุนะโมพุทธายะนะครับ เป็น น่าจะเป็นคาถาหลวงพ่อนะครับ หลวงปู่นิ่มนะครับ เป็นหลวงปู่นิ่มนะ นี่ เลขโค้ด34นะครับ ตอกนิ่มตรงนี้นะครับ นี่ จริงๆผมก็ ไม่ได้ศึกษานะครับ ผมศึกษาแต่ หลวงพ่อพัดนะครับ ผมก็เล่นแต่หลวงพ่อพัดนะครับ ก็เลยเห็นหลวงปู่นิ่มกำลังมานะครับ ก็เลย ราคาก็ไม่แพงนะครับ ราคาก็หลักร้อยนะครับ หลักร้อยเองนะครับ ก็เป็นปิดตารุ่นแรกหลังแบบนะครับ ปิดตารุ่นแรกหลังแบบนะ ก็ เลยลองเก็บ <laughs> ก็เลยลองเก็บว่าจะมาไว้แขวนดูนี่แหละครับ นะครับ ก็เก็บ นะ อันนี้เป็นหลวงปู่นิ่มนะครับ ปิดตาหลวงปู่นิ่มนะครับ หลวงพ่อพัดก็จะเป็นแบบนี้นี่ เห็นไหม อันนี้หลวงพ่อพัดนะครับ อันนี้ผมเรียกมาแล้ว นี่หลวงพ่อพัด กรอบก็ใหญ่ๆนะครับเห็นไหม อันนี้เป็นปิดตาหลวงพ่อพัดนะครับ อันนี้สมเด็จ หลวงพ่อพัดนะครับ เทียมกรอบแล้ว ข้างหลังก็จะตอก9รอบนะครับ อันนี้เก็บ นะครับ ตาหลวงพ่อพัด นะครับ อันนี้เป็น นาคปกไม่รู้ปีไหนนะครับ อันนี้เป็น หลวงพ่อบุญมานะครับนี่เห็นไหม อันนี้ของหลวงพ่อบุญมานะนาคปก นะครับ หลวงปู่นิ่มก็เก็บไม่เยอะนะครับ พอจะมาเก็บเขาก็แบ่งขอแบ่งก็ให้เขาไปนะครับ นะ อันนี้เป็นรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกก็ ใครที่ยังไม่มีนะครับ ใครที่ยังไม่มีก็ไปหาเก็บนะครับ หาเช่าก็ได้นะครับ อันนี้ปี66นะครับ หลังแบบเป็นรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกนะ <coughs> ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอจบวิดีโอนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ